GarminFenix5X เครื่องนี้เปลี่ยนชิประบบไฟกับทางร้านร็อคลีไบค์เสร็จเรียบร้อยนะครับ กลับมาเปิดเครื่องติดชาร์จไฟเข้าได้ตามปกตินะครับ อันนี้ชาร์จไฟเข้าที่ 99% แล้วนะครับ สายชาร์จของลูกค้าไม่ได้มีปัญหาตั้งแต่แรกที่ตามที่รีวิวแรกที่ส่งเครื่องมานะครับ ตรงนี้เซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ เดี๋ยวจะวางไว้ที่บนมือนะครับ ก็เครื่องตัวนี้ลูกค้าให้ทำการคืนค่าโรงงานทางร้านร็อคลีไบค์ก็ดำเนินการให้เสร็จเรียบร้อย เข้าโหมดกิจกรรมไปจับสัญญาณ GPS ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ปุ่มเลื่อนลงนะครับ เลื่อนลง เลื่อนขึ้นนะครับ ตรงนี้การพลิกข้อมืออาจจะตัวเครื่องนะครับ ก็อาจจะไม่สมบูรณ์ เพราะว่าไม่ได้วางไว้บนฝ่ามือใส่ในข้อมือนะครับ แต่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะฮะสามารถวัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก็มั่นใจได้เลยว่าได้รับเครื่องกลับไปใช้งานได้ตามปกตินะฮะจะปิดไฟ เปิดไฟหน้าจอก็ทำงานได้ตามปกติที่สำคัญนะครับ ก็ต่อสายชาร์จนะครับของลูกค้านี่นะฮะขึ้นสถานะแล้วก็สั่นตามปกตินะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ